ผมไม่อนุญาตนะ
ผมไม่ผมก็ไม่อนุญาตเหมือนกันพี่มาตรวจผมอะไรไม่เกี่ยวผมไม่อนุญาต ผมไม่เกี่ยว ผมไม่อนุญาตครับ
อ่าเร็วเร็ว
ผมไม่สนใจ
งั้นก็เดี๋ยวควบคุมตัวไปนะครับอ่า
ไม่ควบคุมอะไรผมผมไม่มีอะไรผิด
เขาไม่ยอมตรวจ
ผมไม่มีอะไรผิดกฎหมายผมไม่ยอมตรวจพี่ไม่ตั้งด่าน
เอารถ
ไม่ไม่พี่ไม่ตั้งด่าน
ป่านี้
เขาไม่ได้ตั้งด่านเขาจะมาจับอะไรผมบ้าเปล่า
ฟังข้อกฎหมายข้อไหนมา
ผมฟังกฎหมายข้อไหนพี่ พี่มาทำแบบนี้พี่ผิดนะเนี่ยพี่มา
ทำอะไร
ล็อกคอผมเอ้าพี่มาล็อกคอผมครับ
กันกันไว้
มาล็อกคอผมไม่ใช่ไม่ใช่มาล็อกคอผมไม่ใช่แล้ว บอกให้มาล็อกคอผมไม่เกี่ยว เอาดูพี่ดูตำรวจดูดิ ไม่ใช่แล้ว จริงไม่ใช่ไม่ใช่บอกให้
ไม่ยอมตรวจ
ไม่ใช่อ่ะอะไรผมไม่เกี่ยวอ่ะมันเอาตั้งด่านหรือเปล่าผมไม่ได้เมาแล้วขับนะครับ
บาทครับเห็นรถไหม
ผมผมรู้แต่ไม่ใช่แต่ว่าอาจะมาทำแบบนี้ไม่ได้
ระวังรถตรวจค้นตามปวิทยามาตราเก้าสามนะครับ
ผมไม่รู้
ไปตามพรบยาเสพติดคุณ
เอ้า
แล้วมีลักษณะมีลักษณะ
ลักษณะอะไรพี่
คนติดยาเสพติดก็
ผมไม่มีครับติดยาเสพติด
มีมี
ผมบอกให้ผมเพิ่งทำงานผมเพิ่งกลับ
ผู้ชมครับผมเปิดไปเรื่อยๆต้องบอกว่าเถียงทุกดอกนะฮะเถียงทุกดอกที่ตำรวจขอเรียกตรวจคือถ้าเราฟังอย่างใจเป็นธรรมก็เข้าใจได้ว่านนทกรกำลังบอกอะไรพี่ตั้งด่านเปล่าพี่ไม่ตั้งด่านพี่ไม่ตั้งด่านพี่ตรวจผมได้ยังไงอ่ะแล้วผมยังไงผมจะตรวจฉี่ฉี่ตรวจได้ยังไง ปากดีทุกดอกไม่ได้เข้าข้างใครอย่างที่บอกก่อนจะปากดีต้องมีหลักฐานนะฮะแล้วต้องมั่นใจว่าเองน่ะถูกจริงปรากฏพอคลิปนี้เผยแพร่มันจะมีช็อตหนึ่งตำรวจเหมือนไปอย่างเงี้ยเขา ภาพนี้แหละคนไม่รู้ก็เลยด่าตำรวจใหญ่เลยโอ้ยตำรวจไปทำร้ายเขาหรือเปล่าแล้วนนทกรกับเมียเนี่ยมีการลงเรื่องราวเอาไว้ในทำนองที่บอกเหมือนตำรวจไม่ตั้งด่านแล้วมาล็อกคอเขาคุณผู้ชมครับเพื่อความเป็นธรรมเลยทีมข่าวของเราไปคุยกับรองผู้กำกับปราบปรามสนโชคชัยเดี๋ยวจะหาว่าช่องแปดเข้าเข้าฝ่ายตำรวจต้องบอกก่อนว่าเราฟังสองข้างตัดภาพไปที่โรงพักแล้วเปิดภาพคลิปเมื่อกี้นี้คู่กันเราถามทางด้านรองผู้กำกับปก็คือปราบปรามพันตำรวจโทพลกฤษทิพยทัศนัยถามบอกพี่เอาจริงนะเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นรองผู้กำกับปบอกกับเราน้องตอนแรกเลยเนี่ยจะเห็นว่าตำรวจเขาไม่ใช่มาซุ่มจับนะฮะเขามากันเป็นกลุ่มแล้วเขาเป็นสายตรวจเนื่องจากข้อกฎหมายถ้าเจอรถต้องสงสัยตำรวจเรียกตรวจได้แล้วตำรวจก็ยังปฏิบัติเวรอยู่รถของไอ้หนุ่มคนนี้มันไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วตำรวจไปเจอว่าไอ้หนุ่มคนนี้ก่อนหน้านี้เคยโดนคดียาเสพติดมาแล้วสองครั้งตำรวจก็เลยเรียกตรวจและจะขอตรวจฉี่ขอกลับไปในคลิปตอนท้ายๆที่ไอ้พ่อหนุ่มมันกำลังเถียงว่าอะไรพี่จะมาตรวจฉี่ผมได้ยังไงก็ตำรวจมีประวัติน้องตำรวจก็เลยขอตรวจฉี่น้องไม่ยอมให้ตรวจฉี่ แล้วตำรวจก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าน้องบันทึกภาพตำรวจแล้วเอาไปด่าได้ยังไง
อืม
ก็ในเมื่อความเป็นจริงหนึ่งรถน้องไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้มันมีการขโมยมอเตอร์ไซค์เยอะตำรวจต้องเช็คซึ่งอันนี้ถูกของตำรวจ
ค่ะ
อันที่สองเมื่อตำรวจสงสัยขอตรวจฉี่คุณปฏิเสธ
เออ
ก็ทำให้ตำรวจมีสิทธิ์จะคิดอีกเฮ้ยคุณเกี่ยวข้องอะไรกับยาหรือเปล่าทั้งหมดนี้คือความเป็นจริงตำรวจท้าเมื่อน้องลงคลิปแฉตำรวจตำรวจก็มีคลิปจะแฉน้องเหมือนกันอยากดูขอตามนนทกรมาโรงพัก
ค่ะ
เชื่อไหมนนทกรไม่มาแล้วฮะวันนี้
หายเลย
ฟังเสียงทางด้านของท่านรองผู้กำกับปอหน่อยฮะ
ตามก็ตั้งแต่ทราบเรื่องก็พูดคุยแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็เขาก็ชี้แจงว่าเขาทำงานตามปกติ ไม่ได้มีการ เรียกรับผลประโยชน์เลยแม้แต่น้อยไม่ได้มีเจตนาที่จะเรียกรับผลประโยชน์หรือว่าทุจริตอย่างอื่นเลยเพียงแต่เลือกตรวจรถต้องสงสัยตามปกติแค่นั้นเอง แล้วก็ หลังจากที่แยกย้ายกันไปแล้วมีการไปลง ไปลงโซเชียลในลักษณะ ลักษณะค่อนข้างจะค่อนข้างจะตำหนิการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ใช่ก็ทางเราก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าว่าควรจะต้องดำเนินคดีหรือเปล่า
นี่ครับคุณผู้ชมครับคืออย่างที่บอกช่องแปดไม่ได้เข้าข้างใครเวลาตำรวจเขาทำถูกก็ต้องให้กำลังใจเขานะฮะ
อืม ใช่
แล้วล่าสุดพ่อหนุ่มคนนี้ไปไหนรู้ป่ะเราไปที่บ้านเราส่งน้องแผ่นฟิล์มอแมนด้านี่ฮะนักข่าวคนสวยของเราเพื่อนนนทกรจะคุยกับเรานนทกรหายจ้อยเลยนะฮะแล้วเปิดคลิปเมื่อกี้นี้นนทกรเนี่ยอันนี้ไม่ได้ตำหนินะคำว่าปากดีหมายความว่าพูดเก่งอย่างเงี้ยจิตดีปากดีเหลือเกินอ่ะ
ค่ะ อา อา พุทธะก็ปากดีอา
เออก็ปากดีก็ถูกปากดีด้วยกากันด้วยนี่ฮะชอบปะทะด้วยเสริมได้เลยปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะเราไปหานนทกร
เออ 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 อา อืม
ลุงเขาบอกกับเราเลยว่าหลานกลัวโดนตรวจฉี่
ใช่ เพราะว่าเขาเคยมีประวัติ อันนี้ยอมรับ แต่ตอนนี้หลานเลิกแล้วทำมาหากิน และไอ้เรื่องแผ่นป้ายทะเบียนล่ะ ทำไมหลานไม่ติด เขาบอก อ๋อ เขาเอาไว้ใต้เบาะ พกแต่เอาไว้ใต้เบาะ
นี่
อืม
ล่าสุดลุงก็เลยยอมรับและขอโทษตำรวจเพราะตำรวจกำลังพิจารณานะฮะว่าอาจจะทำให้ตำรวจเสื่อมเสียหรือเปล่า
อืม
เราก็เลยถามว่านนทกรมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหมลุงบอกแต่ก่อนใช่แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเนี่ยนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยก็ยอมรับว่าตำรวจเนี่ยเรียกตรวจฉี่เขาอาจจะกังวล
ค่ะ
อยากจะฝากไปถึงตำรวจด้วยว่าถ้าจะเรียกตรวจค้นก็ต้องตั้งด่าน
อืม
ไม่จำเป็นฮะถ้าข้อกฎหมายเขาสงสัยเขาเรียกได้
ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นลุงก็เลยหลานกลัวโดนตรวจฉี่
โมโหพอตำรวจล็อกคอเขา
ค่ะอืมเขาได้บอกเล่าอะไรให้คุณลุงฟังไหม
นั่นแหละ ตรวจ แต่เขาไม่ให้เข้าแบบ จุดตัวในเบาะอ่ะ
ค่ะ
กลัวตำรวจยัดยาบ้าเงี้ยก็กลัวเหมือนกัน
อ๋อ อืม
กลัวเพราะมันมันมืดนะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ผิดกันไปมันจึงด่าตำรวจทั้งสามคนน่ะ
ค่ะ
มันตั้งด่านได้ไงอ่ะ
อืม
เอ
อืม
คืออย่างนี้เขาเข้าใจแหละคือเขาก็กลัวเรื่องการยัดยา
อ่า
แล้วประเด็นก็คือแต่ว่าถ้าเขาสงสัยเพราะรถคุณโดนสงสัยอยู่แล้วหนึ่งก็คือคุณไม่ติดทะเบียน
ค่ะ อืม
และคุณมีประวัติเรื่องเรื่องเกี่ยวกับยาล่าสุดเปิดวงจรปิดเลยครับผู้ชมฮะนาคนิวาสห้าสิบสาม
ค่ะ
เราไปได้วงจรปิดมาก็ต้องดูว่าตำรวจเขาก็ปฏิบัติอย่างถูกต้องนั่นแหละคุณผู้ชมฮะเขาก็เรียกตรวจแบบนี้เห็นไหมฮะ
อืม ค่ะ
แล้วจะเห็นว่าตำรวจเขายืนกันสองสามคน
ใช่
นี่แล้วจะเห็นว่าน้องนนทกรเนี่ยมาน่าจะมากับใครนะมากับแฟน
แฟนสาว
นี่ฮะเพราะฉะนั้นหลักฐานเนี่ยมันมีทั้งหมดถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
เจ้าตัวก็พยายามจะบ่ายเบี่ยงไม่ยอมให้ตรวจเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้สุดท้ายตำรวจเขาดำเนินคดีอะไรนนทกรไหม
เห็นบอกนะคะว่าตอนนี้อาจจะพิจารณาดำเนินคดีเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์เนื่องจากเนื้อหาส่วนใหญ่ที่โพสต์ทำให้คนเข้าใจตำรวจผิดค่ะ
อืม อ่านี่แหละฮะ